สวัสดีครับครูเอ็มนะครับ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะครับที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เพราะนั้นครับเรามาทำความรู้จักคำว่าพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก่อน พหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับคือพหุนามที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c ปกตินะครับอยู่ในรูปปกติเลยที่ว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c แต่ จะเป็นพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้คือเมื่อเราแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่รูปนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นพหุนาม ดีกรีหนึ่งที่ซ้ำกันครับเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งที่ซ้ำกัน พูดง่ายๆคือเมื่อแยกออกมาเป็นสองวงเล็บแล้วครับสองวงเล็บนั้นจะซ้ำกันหรือเหมือนกันเช่น ตัวอย่างแรกนะครับ x กำลังสอง x กำลังสอง x กำลังสองบวก สี่ x บวกสี่นะครับถ้านักเรียนไปลองแยกตัวประกอบ นักเรียนลองไปแยกตัวประกอบลองไปแยกตัวประกอบนะครับ โดยวิธีการที่เราได้เคยเรียนมาแล้วเนี่ยนักเรียนจะได้ผลลัพธ์การแยกตัวประกอบออกมาเป็น x บวกสองคูณกับ x บวกสอง ซึ่ง สองวงเล็บเนี่ยครับมันเป็นพหุนามที่เหมือนกันถูกไหมสองวงเล็บนี้เหมือนกันแล้วมันคูณกันก็สามารถเปลี่ยนเป็นยกกำลังสองได้ตามนิยามของเลขยกกำลังที่เป็นตัวเดียวกันเหมือนกัน คูณกันอย่างเงี้ยสองตัว ยกกำลังสอง ได้ยกกำลังสองนะ หรือจะเป็น x กำลังสองลบ หก x บวกเก้านักเรียนลองมาแยกตัวประกอบตามวิธีการที่เคยเรียนมาก็ได้ครับ เด็กๆจะได้ผลลัพธ์ของการแยกตัวประกอบคือ x ลบสามคูณกับ x ลบสาม ซึ่งมันเหมือนกันถูกไหมครับสองวงเล็บนี้เพราะฉะนั้นถ้าเหมือนกันสองเล็บคูณกันก็เปลี่ยนเป็นยกกำลังสองได้เลย นะครับเช่นเดียวกันครับถึงอันนี้สองตัวอย่างแรกเป็น ในกรณีที่ a เป็นหนึ่งถูกไหมหน้า x กำลังสองเป็นหนึ่ง ถ้าหน้า a กำลังสองไม่ใช่หนึ่งก็เช่นเดียวกันครับคือพหุนามใดก็แล้วแต่เมื่อแยกตัวประกอบออกมาแล้วเนี่ย พหุนามดีกรีสองนะพหุนามดีกรีสองที่แยกตัวประกอบออกมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของการแยกตัวประกอบหรือ สองเล็บเนี่ยครับมันเหมือนกันถูกไหมครับแล้วสามารถเขียนได้เป็นแบบยกกำลังสองเนี่ยเราจะเรียกว่าพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับคือแยกออกมาเป็นสองเล็บที่เหมือนกันมันเลยสามารถเขียนเป็นยกกำลังสองได้ เหมือนกันสองเล็บมันก็เลยเขียนเป็นยกกำลังสองได้แบบนี้นะครับ โอเคนะเมื่อรู้จักกันนะครับทีนี้มาดูตัวสูตรของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ ทีนี้ครับกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะมีสูตรของเขาครับ เขาบอกว่า A เป็นพจน์หน้า เมื่อ A เป็นพจน์หน้า B เป็นพจน์หลัง จะแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ตามสูตรนี้ครับ ตามสูตรนี้ สูตรแรกครับ สูตรแรกก็คือ a กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองจะเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง สูตรที่สองคือ a กำลังสองลบ สอง เอ บี สองคูณ a คูณ b นะ บวก b กำลังสองจะเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง สองสูตรนะครับถ้านักเรียนสังเกตดูมันจะเหมือนกันนิดหน่อยต่างกันแค่เครื่องหมาย ถูกไหมครับต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลางเนี่ย ถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถยุบรวมให้เป็นสูตรอันเดียวได้ ยุบรวมให้เป็นสูตรอันเดียวได้ คือแบบนี้ a กำลังสอง บวกหรือลบ บวกหรือลบนะครับสองคูณ a คูณ b หรือ สอง เอ บี บวก b กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ a บวกหรือลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง จะเป็นบวกหรือเป็นลบให้ดูที่พจน์กลาง จะเป็นบวกหรือเป็นลบให้ดูที่พจน์กลางนะครับซึ่งหรือเราจะจำแบบคนไทยเรานะครับเมื่อเขาบอกว่า a คือพจน์หน้าเพราะนั้นเราก็ย่อเลยครับเหนือนอหนู เหนือนอหนู เขาบอกว่า b คือพจน์หลัง เราก็ย่อเลยครับเหลือหลังรอลิง ไหมครับเวลาเราท่องสูตรนี้ครับเราจะท่องว่าหน้ากำลังสองบวกหรือลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง จะเท่ากับ หน้าบวกหรือลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ไอ้คำว่าบวกหรือลบหลังนะครับเราต้องดูจากตัวโจทย์ครับต้องดูจากตัวโจทย์ถ้าโจทย์มันเป็นบวกถ้าพจน์กลางเนี่ยเป็นบวก เครื่องหมายพจน์กลางเป็นบวกแสดงก็ใช้บวก ถ้าพจน์กลางเป็นลบก็ใช้ ลบโอเคนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างจากแบบฝึกหัดหรือตัวอย่างกันดีกว่านะครับเพื่อเสริมความเข้าใจไปดูกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับข้อหนึ่ง จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ เด็กๆครับให้เด็กๆมองตัว พหุนามนะครับแล้วถ้าสั่งว่าให้เราแยกตัวประกอบเนี่ยถามว่าจริงๆแล้ว เราสามารถโดยใช้วิธีการแยกสองวงเล็บได้เลยถูกไหมโดยวิธีการโดยวิธีการที่เราเคยเรียนมาแล้วถูกไหมครับแต่ในข้อนี้ครับตัวคำสั่งสั่งว่า ให้ใช้กำลังสองสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าตัวโจทย์นะครับมันมีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกันเลย ให้นักเรียนดูครับว่า เขาสั่งให้ใช้วิธีการไหน ถ้าให้แยกตัวประกอบของพหุนามแล้วมีพหุนามแบบนี้มาให้นักเรียนก็แยกเป็นสองวงเล็บเลยครับตามวิธีการที่นักเรียนเคยเรียนมา โอเคนะแต่อันนี้ครับเขาบอกว่าต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมเพราะฉะนั้นมาดูโจทย์กัน โจทย์บอกว่า x กำลังสองบวก สิบแปด x บวก แปดสิบเอ็ด นะครับเด็กๆต้องใช้วิธี กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ใช้อย่างไรนั้นมาดูพร้อมกันนะครับมา วิธีการก็คือนักเรียนจะต้องจัดรูปตัวโจทย์นะครับจัดรูปตัวโจทย์ให้เข้ากับสูตรของกำลังสองสมบูรณ์เพราะนั้นขอทบทวนสูตรของกำลังสองสมบูรณ์ครับ คือนักเรียนต้องจัดตัวนี้นะจัดรูปตัวนี้ให้อยู่ในรูปที่ตรงกับสูตรของกำลังสองสมบูรณ์ สูตรของกำลังสองสมบูรณ์คือหน้ากำลังสอง บวกหรือลบถูกไหมครับตัวแรกเป็นหน้ากำลังสอง ตัวแรกเป็นหน้ากำลังสองบวกหรือลบนั้นดูพจน์กลางครับพจน์กลางเป็นบวกแสดงว่า บวก สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นะครับนักเรียนจะต้องจัดรูปนะครับ ให้ตรงกันแบบนี้ จัดรูปให้มีรูปร่างหน้าตาแบบสูตรด้านล่าง แล้วผลลัพธ์ของมันนะครับจะเป็น เอาหน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเด็กๆดูเปิดสูตรดูก่อนได้นะครับ โอเคนะในตัวสูตรครับตรงนี้เป็นบวกหรือเป็นลบสัญลักษณ์คือจะเป็นบวกหรือเป็นลบอ่ะดูนะ เห็นไหมครับสัญลักษณ์จะเป็นบวกหรือเป็นลบซึ่งเราจะเขียนตามตัวโจทย์ที่ให้มาซึ่งโจทย์ข้อนี้ครับ ให้มาว่าพจน์กลางเป็นบวกใช่ไหมให้มาพจน์กลางเป็นบวกนะกูเขียนบวก ครับในวงเล็บนี้ก็จะเป็นบวกด้วย หน้าที่เราครับคือการจัดรูปตัวนี้ครับจัดรูปตัวครับจัดรูปตัวนี้ตัวโจทย์เนี่ยให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ สูตรตัวนี้ เพื่อมันจะมีผลลัพธ์แบบนี้ มาจัดรูปกันนะครับมาเท่ากับ ดูตัวแรกครับเทียบกันตัวต่อตัวเลย หน้ากำลังสองหน้ากำลังสอง อันนี้เป็นกำลังสองหรือยังครับ พจน์หน้าเป็นกำลังสองยังเป็นแล้วนั่นหมายความว่า ไอ้คำว่าตัวหน้าของเราเนี่ยเทียบกันเลยนะหน้าของเราคือ x ถูกต้องไหมครับ เพราะเมื่อเทียบกับสูตรแล้วเนี่ย x กำลังสองเนี่ยกับหน้ากำลังสองเห็นไหมอยู่ตรงกันใช่ไหมครับแสดงว่าหน้าของเราเนี่ยคือ x โอเคนะเพราะนั้นคู่แรกผ่านแล้วก็ลอกเหมือนเดิม x กำลังสอง จากรูปนะด้านล่างที่ครูเขียนนี่คือสูตรนะครับครูเขียนทดไว้เพื่อเป็นการเทียบ เพื่อเป็นการเทียบอ่ะนะครับมาต่อมาตามสูตรครับต้องเปลี่ยนให้เหมือนสูตรใช่ไหมต้องเปลี่ยนน้ำเงินเนี้ยให้เหมือนสูตรใช่ไหมครับแสดงว่าต้องเป็นบวก บวกสิบแปดได้ไหม ไม่ได้นะครับต้องเป็นต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้เหมือนสูตรถูกไหมครับแสดงว่าจะต้องเปลี่ยนเป็น สองหน้าหลังแสดงว่าต้องเป็นบวกแล้วก็สอง สองถามว่าสองตัวนี้มาไงครับสองนี่มาจากสูตรไงครับต้องเปลี่ยน ให้เหมือนสูตรถูกไหมอ่ะครูโยกให้ก็ได้ อ่ะเห็นไหมครับ อ่ะครูโยกให้ ค่อยๆนะค่อยๆไปค่อยๆไป อ่ะเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนละ หน้ากำลังสอง ต้องบวก สอง หน้าหลัง เวลาเปลี่ยนนะครับแต่ละพจน์จะต้องมีค่าเท่าเดิมด้วยอย่างเงี้ย x กำลังสอง x กำลังสอง พจน์กลางที่ถูกเปลี่ยนเป็นสองหน้าหลังจะต้องมีค่ากับ สิบแปด x ด้วย เห็นนะ ขอย้อนกลับมา โอเค อ่ะบวกสอง หน้าของเราคืออะไรครับหน้าเราทราบแล้วตัวหน้าเราคือ x ใช่ไหม แสดงว่าต้องเขียน x สอง หน้า เขียนติดกันคือคูณกันนะครับต่อมาหลัง หลังจะหาผลลัพธ์ได้ยังไงนะครับดูนะอันนี้คือพจน์กลางใช่ไหมอันนี้คือพจน์กลาง มันจะต้องมีค่าเท่ากันถูกไหมครับพจน์กลางกับพจน์กลางมันต้องมีค่าเท่ากันเพราะมันเป็นการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเฉยๆจากเดิมที่เป็น สิบแปด เอ็กซ์ เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนให้เหมือนรูปร่างเหมือนสูตรคือสองหน้าหลังเห็นไหมต้องเปลี่ยนเป็นสองหน้าหลัง นะครับโอเคนะต้องเปลี่ยนเป็นสองหน้าหลังเห็นไหมครับ ต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยให้เป็นสองหน้าหลัง เห็นไหมเพราะฉะนั้นพจน์กลางจะต้องมีค่าเท่าเดิมครับ อันนี้สองอันนี้ x ตรงนี้ครับต้องเติมเลขอะไรครับที่สามตัวคูณกันแล้วต้องได้ สิบแปด เอ็กซ์ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาเหมือนเดิมครับสองคูณอะไรได้ สิบแปดครับ สอง เก้าถูกไหมสอง เก้า นะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยครับ พจน์กลางเป็น สิบแปด เอ็กซ์ ใช่ไหมเนี่ยดูเราคูณดูพจน์กลางก็จะเป็น สิบแปด เอ็กซ์ เหมือนเดิม โอเคนะเป็น สิบแปด เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้แสดงว่าเราทราบแล้วถ้าตรงตามสูตรนี่คือสองนี่คือหน้า x คือหน้าแสดงว่าเลขเก้าครับเป็นอะไรเลขเก้าเป็นอะไร เป็นตัวหลังครับเลขเก้าเป็นตัวหลัง โอเคไหมเลขเก้าเป็นหลัง โอเคไหมนั่นแสดงว่าตามสูตรบอกว่านี่ไงครับหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง ต่อมาต้องบวกอะไรครับบวกหลังกำลังสองก็บวก หลังของเราคืออะไรครับตัวหลังของเราคืออะไร เก้าถูกไหมครับก็บวก เก้ากำลังสอง บวกตัวหลังกำลังสอง เห็นนะตัวหน้าคือ x เห็นไหมครับว่า อันนี้มันเท่ากันนะครับซ้ายกับขวานะมีผลลัพธ์เท่ากันแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาโจทย์ทางขวาเนี่ยให้เป็น ทาง เปลี่ยนรูปร่างทางซ้ายเนี่ย ให้เป็นรูปร่างทางขวาซึ่งทางขวานี้ต้องตรงกับทำไมครับสูตรของกำลังสอง สมบูรณ์โอเคเนี่ยครับก็เป็นหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง โอเคนะนะครับเปลี่ยน รูปร่างหน้าตาของตัวเนี้ยตัวโจทย์เนี่ยให้เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับแล้วตัวสูตรบอกว่าถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นลักษณะของ กำลังสองสมบูรณ์ที่อยู่ในรูปที่ว่าหน้ากำลังสองบวกทำไมหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นอะไร หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมเพราะนั้นก็มาดูครับ มาดู นะ ตัวนี้ครับคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมผลลัพธ์มันก็จะเป็นอะไรครับ หน้า บวก หลัง ทั้งหมดยกกำลังสองเพราะตัวหน้าของเราคือ x ตัวหลังของเราคือเก้า โอเคไหมทั้งหมดกำลังสอง ตรงกลางเป็นบวกเพราะพจน์กลางเราเป็นบวกเครื่องหมายตาม ตามพจน์หน้านะครับเครื่องหมายตามพจน์หน้า โอเคนะ โดยสรุปโดยสรุปนะครับโดยสรุปครูขอลบสูตรโดยสรุป ก็คือเปลี่ยนตัวโจทย์ครับให้อยู่ในรูปของสูตรกำลังสองสมบูรณ์ คือเปลี่ยนตัวโจทย์ตัวนี้ให้อยู่ในรูป หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เห็นไหมครับเราก็จะได้เทียบว่าหน้าคือ x หน้าคือ x หลังคือเก้าหลังคือเก้าเห็นไหมครับเทียบไปเลยหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองผลลัพธ์ก็จะเป็น ตรงตามสูตรสีชมพูของครูคือสูตรนะหน้า หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง โอเคไหมโอเคนะครับนี่คือลักษณะของกำลังสองสมบูรณ์ครูครับไม่วุ่นวายแบบนี้แยกตัวประกอบธรรมดาดีกว่าไหมใช่ครับถ้าเป็นเจอโจทย์แค่ว่าให้แยกตัวประกอบอันนี้แยกตัวประกอบธรรมดาง่ายกว่า สะดวกกว่าเร็วกว่า แต่ข้อนี้บอกว่าให้ใช้กำลังสองสมบูรณ์แต่ถ้าเจอโจทย์ที่มันยากขึ้นนะครับนักเรียนจะเห็นความสำคัญของกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งเดี๋ยวเราได้เรียนในบทถัดไปในไอ้บทเรียนถัดไปนะครับ หัวข้อถัดไป <laughs> พูดผิดนะครับโอเคนะ แต่ถามว่าถามว่าเรื่องนี้ยากไหมก็ไม่ยากนะครับถ้านักเรียน จำสูตรได้นะครับและเข้าใจการเปลี่ยน รูปร่าง หน้าตาของพหุนามนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าและตัวอย่างถัดไปนะครับเพื่อมาฝึกกัน โอเคครับสวัสดีครับ